คือชาวบ้านไม่เข้าใจว่าโควิดเนี่ยมันจะมีอายุแค่สิบสี่วัน หลังจากสิบสี่วันมันจะกลายเป็นเชื้อตายไงครับชาวบ้านไม่รู้เขาพ้นสิบสี่วันไปแล้วการที่มันเป็นมันเป็นเชื้อตายเนี่ยถ้าตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมันจะเจอแต่เป็นเจอเป็นเชื้อตายแต่ส่วนด้วย เอ ที เค เนี่ยมันตรวจไม่เจอแล้วนะครับ ชาวบ้านอ่ะพากันไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจคิดว่าคนติดเชื้อโควิดมันจะติดไปตลอดชีวิต อย่างนั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเนี่ยใบผลตรวจเชื้อเนี่ยให้ดูวันที่ตรวจ ตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยดูนะครับการที่พบเชื้อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยนั่นหมายถึงว่าลุงต้องติดเชื้ออย่างน้อยคือห้าวันมาแล้ว ไม่ใช่ติดเชื้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตรวจเจอไม่ใช่นะครับ การตรวจเจอเชื้อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยแสดงว่าลุงต้องติดเชื้ออย่างน้อยเนี่ยต้องมี สี่ห้า วันนะครับก็คือน่าจะติดตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้คือติดเชื้อมาแล้ว แล้วพอมาเจอเชื้อเนี่ยคือโควิดอย่างที่ผมบอกครับมันอยู่ในร่างกายคนเราแค่สิบสี่วันแล้วมันจะเป็นเชื้อตายพอมาถึงวันที่สามสิงหามันก็กลายเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะสิบเอ็ดวัน นะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันที่เจ็ดสิงหาก็ครบสิบสี่วันแล้วนี่มันนี่มันผ่านมาสิบสี่วันผ่านมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้ว นะครับมันจึงตรวจแล้วเป็นผลลบ แต่ถ้าเกิดเราตรวจแบบห้องแลบเนี่ยมันจะเจอแต่มันเป็นเจอเชื้อที่ตายแล้วห้องแลบเนี่ยถ้าตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยยังเจอเชื้ออยู่อีกเกือบเดือนหนึ่งนับแต่วันที่เป็นเชื้อตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อไม่ต้องกังวลเมื่อเชื้อตายเนี่ยมันไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วลุงเขาเนี่ยเขาพ้นสิบสี่วันมาแล้วประมาณร่วมสิบวันก็คือมันกักตัวในตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในซอยพหลโยธินห้าสิบสองคอนโดอะไรนะพี่กิต
ไว้สยาม
คอนโดไว้สยามที่อยู่ดูอยู่นะครับคอนโดไว้สยามเนี่ย
ข้างในข้างในทั้งหมดเลย
ไม่ต้องกังวลนะครับเขาไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว